อืม
นี่ให้พี่น้อง แบบนี้จ้ะ โอ้นะน้ำ
สวย
น้ำนัว อันนี้ก็สวย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันที่เขาครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินกับ ไข่ลูก ไข่เป็ดลูกเวียดนามหรือว่าไข่ห่างฮั่งครับผม
ไข่เป็ดลูก ไข่ห้างห้างจ้ะ
นี่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มข่า ปั่นใหม่ๆพี่น้อง
โซ่เพิ่นกันน้ำจิ้มข่าตุ๋ยๆเด้อจ้ะ
ส่วน ปั่นใหม่ๆนะครับเด้อ ผักกะทิผักสะเดาสายคมมือเราครับมะละ แครอทแตงหั่น หอมแขก หอมสดครับ
บักนาวจ้ะไว้ทาบีบ
มาพี่น้อง มาพี่น้องมาโอ้หิวแล้วครับ
กินน้ำกันจ้ะอันนี้จะเป็นไข่ลูกระดับหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะเดี๋ยวแชร์เบิ่ง นี่ นะคะ อันนี้จะเป็นระดับหนึ่ง โอ
มาผมกินเด้อพี่น้องมันนี่
้ย
ผมใส่แล้วเด้ มากินมันกันนะลองมันกันนะโอ้ยโอ้ย
ยังล่ะ
โทษนะครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ย
ตกใจ
ว่า
อู้คุณนะ
มันลูกมันโดดออกมาบ่แม่นตัวนี้
อันนี้สิเป็นระดับหนึ่งเนาะ
ใส่ครับ
ไปสิกินแบบนี้
บีบมะนาวใส่นิดจังหน่อยพี่น้อง นะครับ เอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
น้ำจิ้มจ้าพี่น้องจ้า
คำละหน่วยไปหมดพี่น้อง ครับผม
ให้พี่น้อง แบบนี้จ้า
อืม
อืม <chuckles> พี่หลายค่ะ กินไข่เนาะ ระดับหนึ่ง อันนี้จะเป็นลูกอ่อนๆ ตัวอ่อนมัน ระดับหนึ่งจ้ะ
อืม ไม่ออก ถึงบ่
น้ำจิ้ม
อืม อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเรามากินอันระดับสองเนาะ เป็นโตขึ้นมาอีกนะจ๊ะมีขนหน่อยๆมากินแนวนั้น
พอดีแซ่บแน่น
สำหรับคนที่หัดกินใหม่กินแบบนี้ด้วยจ้าระดับหนึ่ง มันสิแบบบ่เป็นตาย้านเนาะ สิแบบแซ่บพอดี
นะครับ เพราะว่า ระดับหนึ่งนี่ไข่นี่มันจะขาวๆเลยไข่อยากไอ้ขาวๆมันจะแข็งๆสำหรับสองไข่ขาวมันเกือบหายไปเลยครับมันจะเกือบหมดนะ
แม่น ใช่ เราไม่ชอบกินตรงขาวๆมัน
อืม
ขาวๆมันจะกลายเป็นตัว
ตัวนี้มันจะแข็ง ตัวรวมแล้วก็แซ่บเบิดครับ ดูดหัวนิ้ว <laughs>
<laughs>
หมักลุยๆเลย โทษด้วยครับน้ำจิ้มก็เอาลงก็ได้ครับตัวกินสองคนคือเขา กินกับกันกินกับพื้นกับบ่กล้าเอาลงครับ
<laughs>
อืม
สอกใส่กัน
ผักตะเดากับเดือดทุกอย่าง
พี่น้องเป็นลูกแบบนี้
ซึ่งหน่วย17
15 25แม่นบ่
17หน่วยครับบ่15 16หน่วย
บ่
เป็นไง
จับ
อืม นิดหน่อย อืม
อืม น้ำจิ้มเด็ดแห้ง
อืม กับข้าวหอมมันเนาะ
อัน ไข่ลูก เบี้ยวมาจากต่ำเด้อจ้ะต่ำเพิ่นขาย ค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจ ทักหาต่ำได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
เดี๋ยวเบสสิทิมอันลิงก์สั่งซื้อ เนาะ ไข่
คือเขาไปในเพจตำเลยครับผม ตำมีหิวข้าว รายละเอียด อยู่ข้างในเบิดครับ
หนึ่งแผง450รวมส่ง ครึ่งแผง15ฟอง290รวมส่งนะคะ ส่งนิ่มเอ็กเพรส ของต่ำ
อืม
โอ้ย ลูกนี้งามแห้งป๊าป๊า เนี่ยเบียร์ชอบกิน เบียร์ชอบกินประมาณนี้ค่ะ เบียร์มากินประมาณนี้ อันนี้นี่สิเป็นแบบเริ่มเป็นโต เริ่มเป็นโตข้างในไหม บีได้ปะ บีให้พี่น้องเบิ่งได้ปะ มันเป็นโตแล้วเด้ โตมันเด้จ้ะนี่ ระดับนี้แหละ มันสิบ่แข็ง โปมเบิดลูกเลยเด้อ <laughs> สิเป็นโตอ่อนมีขนหน่อยๆอันนี้
โอ้ยไข่น้ำนี่เด้อ
ฮะ
น้ำมัน
<laughs> หูโปรดแหละโอ้ยเป็นไรพี่น้อง
พี่น้อง น้ำมันนี่จะถิ่มเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันเพราะเสื้อผมนี่ สูตรรสน้ำมันจะถิ่ม บ่ข้าวครับผมยันจะข้าวเดียวเพิ่น น้ำมันเนี่ย ของแซ่บอยู่กับผมมาคือเก่าพี่น้อง
อืม
ครับ นี่คือแกะออกมาครับ
อืม
หยิบมะนาวใส่
โอ้นะน้ำ พี่น้อง
สวย
น้ำนัว โอ้ยคุณน่ะ อันนี้ก็สวย สีขาวๆนี่อัน บางคนก็มักแบบไข่ดานหลายๆขอไข่ดานหลายๆนะจ๊ะ กึบกึบบ่ มันเลือกบ่ได้เด้พี่น้อง
กับป่นกันมาเนี่ยครับ
<laughs> มันอยู่ข้างในไหม ยำดึกค่ะหอมเลย แบบ
นี่แหละมันจะแข็งไข่ขาวเนี่ยแกะยากแกะห่อนนี่มันแกะยากมันดันหลุด
ฮะ
นี่แหละ ผมมากินเป็นโตจังหน่อยครับ
แม่นจ้ะเฮามากินเป็นตัวเป็นคนจักหน่อยเนาะ
มันจะแสบ
กินคือบิ๊กจ้ะบิ๊กก็มากินแม่มันสิแบบไข่แดงมันจะเหลืองมากๆเลยที่เห็นสวยๆแบบนั้นนะ
มันจะมันครับ มันจะมัน
มันเป็นตัวนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่น้องจ๋ามันบ่แม่นว่าอยากได้ไข่เหลืองๆแต่ไม่เอาตัวมันบ่ได้เด้จ้ะพี่น้อง ไข่มันเหลืองจัดนี่คือมันแข็งแรงแล้วแหมเนาะป๊าป๊า จะแบบนี้ตัวอ่อนบ่ค่อยมีตัวเนี่ย มีแต่ไข่แดงไข่แดงมันจะออกแค่เหลืองๆตัวนี้
เลือกเอา
ใช่ไหมตัวนี้สวย ดูลายก็รู้ เส้นเลือดใหญ่ๆ
โอ้ยครับ
ฮะเห็นบ่ เป็นคลุกคลุก พี่น้อง งาม เบียร์น่ะขายไข่ <laughs> ทั้งขายไข่ทั้ง อันนี้จนเชี่ยวชาญแล้วจ้ะ ว่าตัวไข่ฟองได้งามบ่งาม
ว้ายมึงเนี่ยครับ ย่อยยศน้ำศอกพี่ <laughs> น้ำมันไหลน้ำไหลแห้ง
เบียร์เคยเอามาขายอยู่กาฬสินธุ์นำเด้พี่น้อง
ใครดีดีพี่น้อง
ขายดีดีจ้ะ แต่ว่าขาดตลาดเนาะอ้วนเนาะ มันบ่ค่อยมีช่วงที่เขากำลังฮิตๆกันคักๆนั้น โอ้ยหายากกระดอไข่ก็ได้ <laughs> ลูกค้าก็ท่ากินว่าซั่น <laughs> จางปัง เบียร์สิแบบว่าขายเป็นชุดเนาะ ชุดละ70 บาทหนึ่งให้พร้อม มีน้ำจิ้มนำ <laughs> ขายอยู่หน้าร้าน <laughs> ขายอยู่หน้าร้านก๋วยจั๊บจ้ะ หนึ่งไปซึ่งหนึ่งเอาไปขายพี่น้องผู้ใดอยากกินเขาก็มาแวะซื้อจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้บ่ได้ขายแล้วเฮ็ดหลายอย่างหลาย <laughs> บ่มีเวลา แซ่บจ้ะ
แล้วครับผม ผู้ใดสำหรับ <coughs> พี่น้องผู้ใด กำลังรับชมรับฟังนะครับสนใจใครเข้าไปเลยครับ เพจ ตามีหิวข้าว มีรายละเอียดทั้งหมดเลยอยู่หั่นแม่นบ่
จ้ะจะมีแอดมินตอบนะคะ
ครับ
ทั้งเพจทั้งไลน์เดี๋ยวเบียร์สิถิ่มไว้ให้จ้ะพี่น้องจ้ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ พี่น้อง กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะ ถ้าถูกใจกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทั้งสองคนนะครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม มื้อนี้ผมขอลาละครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า